สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับว้าไปที่รามสองนะครับผม ลัดคิวด่วนเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ มีธุระด่วนที่นี่ครับ นี่เป็นงานลอยกระทงนะครับผม ของกำลังลงนะครับตอนนี้ประมาณบ่ายสอง อืม ของกินหลายอย่างกำลังลงครับ บอกไม่ถูกฮอทดอกนึ่ง ทะเลญี่ปุ่นดองก็มีนะครับ ชาชักปัตตานีโรตีสายไหมครับ อันนี้แซบอุบลครับ เดินกันต่อครับ นี่ของแซบนะครับ กินน้ำเงี้ยว ข้าวซอยน่องไก่นะครับ นี้ ก็มีส้มตำทางโน้นนะครับไก่ตะไคร้ยังไม่ลงครับ อันนี้เป็ดย่างยังไม่มา มีโคราชนะครับอันนี้ โคราช ส้มตำนะครับ ว้าว แซ่บๆทางโน้นมี มาล่าพารวยลงของแล้วนะครับ ชื่องานว่าลอยกระทงมนรักลูกทุ่งณตลาดนัมเบอร์วันมาร์เก็ตนะครับ นี่ ตอนกลางคืนน่าจะมีบรรยากาศที่ดีมากนะครับ มีไฟแสงสี อืม เราขยับไปดูสักนิดนึง มีน้ำแตงโม น้ำต่างๆน้ำสมุนไพรนะครับ งานจะมี เจ็ดถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับผม อืมกลางคืนแสงสีทางโน้นจะสวยนะครับ อ่าเรามาเดินดูของ มีปังเวอร์นะครับ เกาลักกำลังลงผัดหมี่โคราชลงแล้ว ส้มเกล็ดหิมะนะครับ แคบหมูยำปูแซบ แคบหมู อ่า กล้วย กล้วยปิ้งกล้วยทุบ บังเดชนครศรี ไก่นะครับ ผัดกะเพรา คุณรวมแมลงทอดนะครับไก่ต้มน้ำปลาครับ นิตยาพิษณุโลก เป็นหมึก หวานนะครับ ว้าว คืนนี้ไม่มีเวลาเดินนะครับเพราะว่าต้องตีรถกลับ ปราจีนบุรีแล้วนะครับ เสียดายจังเลย โอเคครับ วนกลับนะครับ จริงๆงานกว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับ แต่ว่าเดินซอยหลักๆในโดมนี้ก่อน ซึ่งมีอาหารนะครับ เพราะว่าตอนนี้หิวแล้วนะครับ ก็จะ หาของกินก่อนนะครับ ขออนุญาตก่อนนะครับผม มีโอกาสก็เจอกันใหม่นะครับ ขอเชิญมาเที่ยวงานนะครับลอยกระทงรามสองนะครับ ที่ ตลาด นัมเบอร์วัน market นะครับผมรามสองบางนาครับ สวัสดีครับทุกคน
ไม่ได้ย